สวัสดีครับอยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับวันนี้เราจะมาสรุปตัวงาน ซ่อมเมนบอร์ดนะครับอันนี้ลูกค้ามาในการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ สาเหตุที่เครื่องเปิดไม่ติดนะครับเกิดจากอายุการใช้งานนะครับของเครื่องที่ว่าจะมีอายุการใช้งาน ค่อนข้างนานนะครับตัวนี้ คือเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆครับตัวเมนบอร์ดนะครับมันจะมีความร้อนสะสมนะครับทำให้ความร้อนเนี่ยครับเวลาเราใช้งานเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ ตัวพวก ตะกั่วที่ว่ายึดกับเมนบอร์ดนะครับอันนี้หน้าตาของตัวเมนบอร์ด อันนี้จะเป็นบอร์ดอะไรนะครับผมจะเทียบให้ดูยกตัวอย่างนะครับ เช่นตัวพวกตัว C อะไรพวกนี้ครับ มันจะมีตะกั่วยึดตามขาพวกนี้ครับเวลาความร้อนสะสมนะครับจะทำให้ตัว ตะกั่วละลายหรือตัว C พวกนี้ครับมันจะแตก ทำให้เราต้องเปลี่ยนนะครับ พอเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับพอเปลี่ยนตัว C ไปแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเครื่องที่ว่าใช้งานได้ปกติ นี่จะเป็น Windows 8 นะครับ อันนี้ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่จะเป็น Notebook Lenovo นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มี Notebook นะครับหรือว่า MacBook นะครับ ที่ว่าเปิดไม่ติดก็สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook หรือว่า Line แอดได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ